สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีพ.ศ. 2565 ผมภูผาเพชรทองคะนองฤทธิ์ช่องร้อยเรื่องพุทธคุณ วันนี้ขออนุญาตมาสวัสดีปีใหม่พี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ในปีพ.ศ. 2565 อย่างเป็นทางการนะครับ นี่คือคลิปวิดีโอแรกของเราในปีพ.ศ. 2565 แล้วก็เป็นคลิปสวัสดีปีใหม่นะตั้งแต่ผมเปิดช่องมาผมก็เพิ่งจะ ได้ทำคลิปนะสวัสดีปีใหม่เป็นครั้งแรกนะก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านนะทั้ง 70,000 กว่าท่านนะที่ติดตามช่องร้อยเรื่องพุทธคุณอยู่ณปัจจุบันนี้นะขอบพระคุณมากๆจริงๆนะที่ติดตามกันมาขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการกดแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะที่ส่งกำลังใจมาให้เราทุกๆช่องทางขอบคุณจริงๆนะครับนะในปีพ.ศ. 2565 นี้เราก็จะพัฒนานะแล้วก็เติมเต็มสิ่งที่เราขาดหายไปสิ่งใดที่ผมบกพร่องนะตลอดการทำช่องมาก็ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆทุกๆท่านสิ่งใดที่ได้ทำผิดพลาดพลั้งเผลอนะไม่ว่าจะเป็นกายวาจาใจคำพูดใดๆหรือการกระทำใดๆกับพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านหรือพี่ๆน้องๆทุกท่านนะที่ทำให้พี่น้องๆนะไม่สบายใจหรือไม่ถูกใจผมก็ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขออำนวยอวยพรนะปีพ.ศ. 2565 นี้ให้พี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณประสบความสำเร็จสมดังปรารถนาให้ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆพบเจอคนดีๆพบเจอของดีพบเจอโอกาสดีๆใครที่มีปัญหาติดขัดในชีวิตก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีใครที่ร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปใครที่ยังไม่รวยก็ขอให้ปีนี้รวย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 อย่างเดียวนะมีโอกาสดีๆเข้ามามีช่องทางดีๆเข้ามานะครับนะขอให้พลิกชะตาพลิกชีวิตร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่างฉับพลันทันใจกันทุกๆคนเลยนะขอขอบคุณจริงๆนะในการติดตามช่องร้อยเรื่องพุทธคุณตลอดมานะก็ขออำนาจบารมีครูบาอาจารย์ใหญ่หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามนะปกปักรักษาคุ้มครองพี่ๆน้องๆทุกๆท่านให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานเจริญรุ่งเรืองปัญหาที่ติดขัดอยู่ในชีวิตก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีการงานการเงินโชคลาภประสบความสำเร็จสมดังปรารถนาเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปในปีพ.ศ. 2565 และเดี๋ยวเราพบกันในคลิปวิดีโอที่เราจะปล่อยมาอย่างต่อเนื่องในปีพ.ศ. 2565 นี้อย่าลืมนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะฝากกดติดตามช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเราไว้ด้วยแล้วพบกันในคลิปวิดีโอตามช่องร้อยเรื่องพุทธคุณสวัสดีครับ